สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับ วันนี้ครูโด่งจะมา แนะนำแล้วก็สอนเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับมาดูว่าเหรียญสตางค์รูนะครับที่บางทีเราก็มีคุณปู่คุณย่านะครับเก็บสะสมเอาไว้ให้หรือว่าบางทีเราอยากจะสะสมนะครับบางคนก็ไปดูตามตลาดนัดตามแผงพระนะครับว่าสตางค์รู อยากได้ เราก็ไม่รู้ว่าเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญจริงหรือว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับ วันนี้ครูโด่งก็เลยจะมาแนะนำแล้วก็สอนวิธีดูสตางค์รูนะครับที่ว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมมันแตกต่างกันยังไงแล้วก็เราจะมีเทคนิคดูกันยังไง ครับผมก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่เกริ่นๆมาวันนี้ครูโด่งจะมาสอนวิธีการดูสตางค์รูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับหลบนิดหนีนิดนึง เดี๋ยวครูโด่งจะหยิบมาให้ดูนะครับ นี่ครับนี่คือสตางค์รูกันนะครับ เพื่อนๆพอจะทราบไหมเอ่ยว่าสตางค์รูที่ ครูโด่งวางไว้อยู่ข้างหน้าเนี่ย เหรียญไหนเป็นของจริงเหรียญไหนเป็นของปลอม บางทีเราไปซื้อเราไม่รู้ข้อมูลก็อาจจะ โดนหลอกก็ได้หรือว่าบางทีเรามีคุณปู่คุณย่า เก็บสะสมเอาไว้เราก็ไม่รู้ว่าจะขายเป็นของจริงหรือของปลอมวันนี้ครูโด่งก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กันนะครับ เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาต เลือกก่อน ก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูสัก2เหรียญเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ แยกกัน นะครับโอ้อันนี้เหรียญครึ่งสตังค์ เดี๋ยวนะ ครึ่งสตังค์ อันนี้กนกลายแข้งสิง เดี๋ยว ขออนุญาตครับเจอแล้วหนึ่งเหรียญ แล้วก็สองเหรียญ สรุปแล้วเดี๋ยวเราจะใช้2เหรียญนี้นะครับมาทำความรู้จักกับสตางค์รูกัน นี่ครับ นี่คือสตางค์รูนะครับ ของจริงแล้วก็ของเลียนแบบ เพื่อนๆพอทราบไหมเอ่ยว่าเหรียญไหนเป็นของจริงที่ใช้ในระบบหมุนเวียนสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เหรียญไหนเป็นเหรียญเลียนแบบ วันนี้จะมาทำความรู้จักกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากจุดแรกกันก่อนนะครับ นี่คือเหรียญจริงนะครับ ด้านซ้ายมือนี่คือเหรียญจริง เราเริ่มจากดูนี่ก่อนเลยนะครับ เลข1เห็นไหมครับ เลข1นี่คือเหรียญจริงนะครับ เดี๋ยวหยิบ2เหรียญให้ดูเลยดีกว่า พอใช้2มือแล้วก็จะไม่มีมือที่3มาชี้ให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ อันดับแรกดูเลข1เห็นไหม ถ้าเป็นเลข1ของจริงนะครับ ก็จะม้วนเลข1ของปลอม อันนี้ก็จะม้วนน้อยนะครับ จุดที่1นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสตางค์รูนะครับ อุณาโรม ทีนี้เรามาดูจุดที่2นะครับ ดูคำว่าสตังนะครับ เห็นไหมเอ่ยคำว่าสตัง ถ้าเป็นของจริงนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย จะเห็นว่าคำว่าสอเสือกับตอเต่านี่ชิดกันเลย แต่ถ้าเกิดเป็นของเลียนแบบนะครับ จะเป็นสอเสือที่ห่างกัน ที่เป็นอยู่ด้านขวามือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณช่องสาริกาเนาะ นี่คือของเลียนแบบนะครับ ดูตัวหนังสือตัวอักษร ดูคำว่าสยามรัฐก็ได้ สยามรัฐ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นของลอกเลียนแบบตัวหนังสือจะห่างนะครับ ถ้าเกิดเป็นของจริงตัวหนังสือก็จะชิด ทีนี้เรามาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ อันนี้ตากงจักรนะครับ ด้านซ้ายมือนี่เป็นของจริงนะครับ พ.ศ. 2478 ส่วนด้านขวานี่จะเป็นของเลียนแบบนะครับ 2477 ดูง่ายๆครับ จะเห็นว่ากงจักรนะครับ ถ้าเป็นของจริงก็จะเรียบสวย ก็จะสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของเลียนแบบก็จะห่างๆ ทีนี้เพื่อนๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ครูโด่งแล้วถ้าเกิดไม่มีกล้องขยาย เราจะมองเห็นแบบง่ายๆได้ยังไง มีวิธีนะครับ มีวิธีอันดับแรกนะครับนำของจริงและของปลอมมาประกบกัน พอนำของจริงของปลอมมาประกบกันนะครับ ของลอกเลียนแบบประกบกัน จะเห็นว่า จะเห็นว่า เหรียญ ที่เป็นของลอกเลียนแบบ จะโตกว่านะครับ บริเวณนี้จะออกมา ขอบบริเวณนี้จะโตกว่า ที่ครูโด่งเคยวัดได้ใช้เวอร์เนียวัดนะครับ ก็จะโตอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 มิล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอามาวางไว้แบบนี้ ก็จะเห็น ก็จะ สังเกตได้ง่ายครับ ถ้าเกิดใช้มือเนาะ ทีนี้มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็นของจริงแล้วก็ของเลียนแบบ ถ้าเกิดเราขยับเข้ามาครับเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเหรียญ จริงนะครับ ที่เป็นเงินจริง จะเห็นว่าบริเวณนี้จะหนา ถ้าเป็นของเลียนแบบบริเวณนี้จะบาง เห็นไหมครับ แต่น้ำหนักเท่ากันนะครับ น้ำหนักเท่ากัน โตกว่าเหรียญลอกเลียนแบบโตกว่า แล้วก็บางกว่า ทีนี้มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเหรียญลอกเลียนแบบนะครับ ลักษณะของเหรียญที่เขาทำมาคือบริเวณนี้จะบาง ขอบจะบาง แต่ตรงกลางจะนูนขึ้นนะครับ บริเวณนี้นูนขึ้น ก็จะเหมือนขับคล้ายๆลูกข่าง หรือว่าเป็น taper นะครับ บริเวณนี้ ถ้าเรามีพื้นเรียบๆนะครับ เอาอันนี้มาวางไว้หมุน เราก็จะเห็นด้วยว่าหมุน เพราะว่าบริเวณนี้จะบางตรงนี้จะหนานะครับ กับอีกจุดหนึ่ง ถ้าเป็นของ ปลอมนะครับ ของลอกเลียนแบบ อันนี้ครูโด่งหยิบของลอกเลียนแบบมา อันนี้ก็จะเป็นของจริงนะครับ ลองดูนะครับ ถ้านำเหรียญของจริงมาประกบกันจะสนิทนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เข้ามาทักทายนะครับ ทีนี้เรามาลองดูของลอกเลียนแบบนะครับ ลองดูนะครับ พอเอาเข้ามาเห็นไหมเอ่ย เพราะว่าตรงกลางจะเป็น คล้ายๆเป็น taper เนาะ ตรงกลางก็จะหนากว่า เห็นไหมครับ ก็จะไม่สนิท นี่คือของจริงและก็ของ เลียนแบบ เพื่อนๆก็สังเกตดูนะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของจริงหรือว่าของลอกเลียนแบบนะ ไปตามแผงพระบ้าง บางทีเขาเอาอันนี้วาง ประกาศขาย100 200ก็แล้วแต่ เราไม่รู้ เราก็หยิบเหรียญนี้ขึ้นมา แต่ว่า มันไม่ใช่ของจริงหรือว่าเป็นเงินหมุนเวียนในสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวครูโด่งจะมาบอกว่าทำไมครูโด่งถึงใช้ สวัสดีครับ คุณวราพรผาสุขครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ เป็นกำลังใจอย่างสูงเลย แบ่งปันความรู้กันเนาะ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านเข้ามาทักทายนะครับบางทีครูโด่งไม่ได้ตอบไปก็อย่าโกรธกันนะครับ เราก็ทำงานประจำอยู่เหมือนกัน พอกลับมาก็นำเหรียญที่สะสมไว้ มาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆวันนี้ฝนตกด้วย ขับมาก็เพิ่งถึงบ้านเมื่อสักครู่นี้เอง ครับผมมาเรามารู้จักเหรียญกันต่อ ทำไมครูโด่งถึงบอกว่าเหรียญด้านขวามือเป็นเหรียญลอกเลียนแบบทำไมครูโด่งไม่ใช้คำว่าเหรียญปลอมมันปลอมมาเหมือนกับเหรียญอื่นๆหรือเปล่า คือเดี๋ยวครูโด่งจะอธิบายนะครับ เหรียญด้านซ้ายมือเป็นเหรียญที่ผลิต จาก ทางราชการ แล้วนำมาใช้หมุนเวียนในระบบหมุนเวียนนะครับจึงเป็นเงินที่ใช้ในระบบหมุนเวียนซึ่งทำมาจาก ทองแดงทองเหลืองเหมือนกัน สำหรับเหรียญขวามือนี่นะครับ เหรียญขวามือก็ผลิตจากทางราชการเหมือนกัน แต่ว่าเหรียญขวามือ ซึ่งครูโด่งบอกเป็นเหรียญลอกเลียนแบบเนี่ยไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญขวามือเนี่ยที่ผลิตออกมาเพื่อใช้ในกิจการหรือว่ากิจกรรมต่างๆเช่นงานเกี่ยวกับเรื่องการย้อนอดีตงานเกี่ยวกับ บางที กองภาพยนตร์หรือว่ากองละครก็นำเหรียญนี้ไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงไม่ใช่เป็นเหรียญที่เหมือนกับเป็นเหรียญปลอมทั่วๆไปเพราะว่าเจตนาถูกสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในจุดประสงค์ต่างๆ แต่ว่าเหรียญ ซ้ายมือเนี่ยคือเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเงินในระบบหมุนเวียน เพราะฉะนั้นทั้งสองเหรียญนี้ ต้องใช้คำว่าเป็นเหรียญจริงเนาะแต่ว่าจุดประสงค์ที่สร้างมาก็ สร้างมาด้วยวาระต่างๆเหรียญนี้ถ้าเกิดเขาใช้งานเกี่ยวกับ ตลาดเก่าหรือว่าของโบราณหรือว่ามีการถ่ายทำภาพยนตร์หรือว่าละครก็จะใช้เหรียญพวกนี้ ซึ่งนำมาใช้ สวัสดีครับคุณวราพร ครับ โอเคนะครับ วันนี้แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆเพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราไปซื้ออ๋อลืมพูดถึงเรื่องราคา แม่ขอโทษทีครับ ขอโทษทีพูดถึงเรื่องราคาสำหรับเหรียญจริงนะครับเหรียญนี้ถ้าเป็นเงินจริงในสมัยก่อนเนี่ย เราจะใช้ โอ้อันนี้ใครเนี่ยไปแลกตังมา เจอเหรียญ10สีลุงสวัสดีครับคุณธนิดา อัดโนนะครับถ้าออกเสียงนามสกุลอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> มาทักทายทานข้าวหรือยัง ก็เพิ่งกลับมาถึงจากที่ทำงานครับ ก็เลยมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆ สำหรับเหรียญซ้ายมือนะครับที่เป็นเหรียญจริงเนี่ยถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับ ถามว่ามีไหมมีบางท่านที่เป็นคนเก่าคนโบราณนี่เก็บเอาไว้เก็บอยู่ในถุงนะครับคือเหรียญไม่ผ่านการใช้อย่างของครูโด่งเนี่ยก็ถือว่าผ่านการใช้น้อยถ้าเหรียญนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ50 บาทนะครับ50 บาทเท่านั้นเองสำหรับเหรียญสตางค์รูในกลุ่มนะครับในกลุ่มใหญ่แต่ถ้าเกิดเหรียญนี้ไปวางตามตลาดนัดก็ราคาก็อาจจะสูง แต่ก็อย่างที่ว่าละครับเขาทำมาหากินเนาะก็ไม่ว่ากันก็ยังดีกว่าไปลักวิ่งชิงปล้นไปขโมยเขาอย่างน้อยเขาก็ทำมาหากินถ้าเพื่อนๆไปเจอแล้วราคาอยู่ที่สัก50 บาท70 บาทก็เล่นได้ครับซื้อมา ก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนคนที่ทำมาหากินโดยสุจริต ส่วนด้านขวามือนี่ครับเหรียญนี้ ขวามือนี้เป็นเหรียญลอกเลียนแบบนะครับก็เหรียญนี้ถ้าอยู่ในกลุ่มจริงๆนักสะสมจริงๆก็ไม่10 บาทถึง20 บาท สำหรับเหรียญนี้นะครับ10 บาทถึง20 บาท แต่ว่าถ้าเกิดไปเห็นตามตลาดนัดก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อย ครับผมก็เป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ ที่ติดตามช่องครูโด่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง อันนี้เป็นเหรียญครึ่งสตางค์นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้ก็เก็บเอาไว้อย่างดีเหมือนกันเดี๋ยววันหน้าจะมาทำเหรียญอันนี้ให้ รีวิวเหรียญนี้ให้เพื่อนๆฟังด้วย ครับผม วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับมีความสุข สวัสดีขอบคุณครับ